โดเรม่อนตอนตั๊กแตนขอขมา
มันอันตรายนะมาเล่นฟุตบอลบนถนนได้ยังไงกันล่ะแว่นฉันพังหมดเลยเห็นไหมล่ะเนี่ยขอโทษเดี๋ยวนี้เลยนะนี่
ฉันเป็นคนเตะก็จริงอยู่หรอกนะแต่นายเป็นเจ้าของลูกฟุตบอลนี่นาอะ
แต่ว่านายนะเป็นคนชวนฉันมาเล่นฟุตบอลไม่ใช่เหรอ
จะจะจะฉันบอกให้เล่นที่สนามของโรงเรียนน่ะ แต่ว่าใจแอนน่ะบอกว่าไม่เป็นไรแล้วนะเล่นบนถนนก็ได้อะ
แกโทษฉันหรือไงเนี่ยฮะ
ไม่ใช่ความผิดของฉันสักหน่อยนะ
เป็นเพราะนายนั่นแหละนะ
หาว่าเป็นเพราะฉันอย่างนั้นเหรอ
แต่ว่านายเองก็ผิดนี่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะจะว่าไปแล้วนะถ้าโนบิตะหลบบอลพ้นมันก็จบเรื่องแล้วนี่นาเนอะ
อ้าวงานมาเข้าที่ฉันเหรอ
ใช่เลยถ้าเป็นฉันแล้วก็หลบได้อยู่แล้วอ่ะ
ฉันเองก็ลบได้ยังง่ายได้เลยล่ะ
ฉันว่านะเตะสวนกลับไปได้ด้วยซ้ำ
เป็นเพราะว่านายนะมัวแต่เดินเหม่อนะสิโนบิตะ
ใช่แล้วล่ะนายผิดเองที่หลบไม่พ้น
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิจะไปไหนอ่ะ โอ้
ไม่ได้เรื่องจริงๆเลยเนาะ
ฮะ ว่าว่าว่าไงไงนะ
ไม่มีใครขอโทษหรือว่ายอมรับผิดเลยสักคนว่าทำผิด
หน่อย ดีละดีละ ต้องสั่งสอนกันซะบ้างแล้ว
เอ้ยจะเอาอะไรออกมาเหรอ
อืม
เฮ้ย หุยคงจะเป็นของเจ๋งน่าดูเลย
นี่อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนนี่แน่ตั๊กแตนขอขมา
นี่มันอะไรอ่ะ
คนที่ถูกตั๊กแตนนี่ก่อจะรู้สึกสำนึกผิดในสิ่งที่ตัวเองทำลงไปแล้วก็จะคุกเข่าขอโทษด้วย
เออ เออลองมานึกนึกดูแล้วฉันก็เป็นคนผิดเองที่ หลบลูกบอลไม่ทันขอโทษด้วยนะ
เอออ๋อ
ฉันเองผิดอะที่มัวแต่เหม่อไม่ทันมองลูกบอลน่ะขอโทษด้วยนะ
อ้าวนายเองก็ผิดนายไม่เห็นจะต้องมาขอโทษเลยนี่นะ
ฉันน่ะผิดเองแหละ
พริกไทยธรรมดา
เมื่อวานมีโดรายากิอันเดียวฉันก็เลย เออช่วย ฮะ
อืม
เออ
ฮ่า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 ข้างในนี่นะฉันใส่ตั๊กแตนขอขมาเอาไว้เยอะแยะเลย ใช้เนี่ยทำให้ทุกคนขอโทษเถอะ
ฮะ
ไม่คิดจะขอโทษกันบ้างเลยหรือไง
เรื่องเส
อ๋อเหรอ งั้นก็ช่วยไม่ได้
อ่าฮ่าฮ่าเอา
ฮะอะไร ฮะ ฮะ อืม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  พอมาลองนึกดูดีๆแล้วนะ ฉันชอบเป็นคนที่เลวอะไรอย่างนี้ แค่เกิดมาเป็นคนหน้าตาดีนิดหน่อยก็เป็นบาปติดตัวแล้วมีหนำซ้ำที่บ้านยังเป็นเศรษฐีอีกต่างหาก
ไม่รู้สึกสำนึกผิดเลย
ช่วยชกสักทีเถอะชกสักหมัดให้เต็มเหนียวเลยนะ
เอาไงดีอะ
ไหนๆแล้วนะก็ทำตามนั้นเถอะ
มันมันจะดีเหรอ
ชกเลยชกให้เต็มที่เลยนะ
เอาก็ได้ เออ
อะ อะไรกันเล่าทำไมถึงให้เบานักเล่าตั้งใจชกหน่อยได้ไหมอะ
จะดีเหรอ
เออช่วยจริงจังกว่านี้หน่อยเถอะนะไม่อย่างนั้นฉันคงไม่รู้สึกสงบใจแน่
งั้นก็ไม่เกรงใจแล้วนะ
ตุ๊บตุ๊บตุ๊บตับตุ๊บตับ
นี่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 
เอาอะไรกันแค่นี้ยังเหลือความผิดของฉันยังไม่หมดเลยเอาอีกได้ป่ะ
โอ้ย
โอ้โหสะบักสะบอมอย่างนั้นแล้วไปไปเถอะไปต่อเหอะ
ฉันเจ็บมือไปหมดแล้วนะเนี่ย
เน่เอ้ยชกตัวอีกหน่อยเน่ชกฉันหน่อยเน่
อ่ะใช่ฉันขอโทษงั้นเหรอใจกล้าไม่เบานะแกเฮ้อเฮ้อแกนี่บ้าจริงๆเลยนะ
อืมเอาเลย
เออฮึบ อืม
ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้ยใจขอโทษใจขอโทษเอ้ยอะไรคันจมูกยึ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 ก
บินเข้าไปเลย เข้าไปเลย
โอ้โห หนาวขึ้นมาเลยคนอย่างฉันเนี่ย
อืม
คนอย่างฉันเนี่ย
คงจะรู้สึกผิดแล้วใช่ไหม
ทำไมฉันถึงเป็นคนที่เลวทรามขนาดนี้เล่นฟุตบอลถนนได้ยังไงกันโธ่
อ๋อถ้าเข้าใจก็ดีแล้ว
เสี่ยงอันตราย โอ้ยขอโขกหน่อยนะครับผมสำนึกผิดแล้วขอโขกหน่อยนะครับ
เอ้ ยเข้าใจแล้วรู้แล้วว่านายกำลังสำนึกผิดอยู่พอแล้วพอแล้วอย่าทำขนาดนั้นเลย
ผมสำนึกผิดแล้วขอโขกหน่อยนะครับ ยังยังยังไม่สะสมขอโขกหน่อยครับขอโขกโขกโขก
อย่าอย่าอย่าทำอย่างนั้น
เอ้ยอ๋ออ๋อ
ตั้งแต่ละข้างยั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 งมันต้องนี่เลยแกทุบฉันหน่อยได้ไหมเอานี่หัวฉันหน่อย
เออ
เดี๋ยวมันก็ตาย
เฮ้ยถ้าไม่ยอมแล้วฉันจะหวดตัวนายแทนกันละกันเอาไหม
เอ้าแล้วกันสิ เฮ้ยอย่า
เออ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 
งั้นหวดให้เต็มที่เลย
อ๋อหัวก็หวด
ฟาดเปรี้ยงมันที่สมองฉันเนี่ย
ถึงจะพูดอย่างนั้นก็เถอะ
จะได้เป็นผู้มีคนมาบ้าง
ไอ้ไอ้โอ้ยโอ้โอ้ย
ขอโทษเออ
โอ้ยแบน
โดเรม่อน
เออ
เออ โอ้ยเฮ้ยเออเออเออ โอ้โห หมดเลย
โอ้ยบินหมดเลย
เอามาหมดเลย ทำไงดีอะ
โอ้ย แย่แล้วโอ้ย
อ้าว โดเรม่อนมีตะข่ายจับแมลงมาหรือเปล่าล่ะ
เยอะแยะเลยไม่ไหวหรอกแบบนี้คงตามไม่ทันแน่เลยแย่แล้วสิโอ้ย
เอ้
โอ้ย
ยตายแล้ว
กระจายเข้าไปในเมืองแล้ว โอ้ยเป็นเรื่องแล้วสิเนี่ย
เป็นเรื่องแล้วสิ เหรอ
คนอย่างฉัน
ทำไมฉันเลวอย่างนี้
เลวอย่างนี้ โถ
เมื่อที่สุดเลยเฮ้อ
ฉันเป็นคนผิดเองอ่ะฉันผิดฉันผิดฉันผิด
ขอโทษด้วยนะ ฉันผิดเอง
เป็นคนเลวเหมือนกัน
โอ้แย่แล้วสิ
ขอโทษขอโทษ
คงต้องโรยพริกไทยให้จามออกมาแล้วค่อยจับทีละตัวละมั้ง
เออคือว่าฉัน จำขวดพริกไทยหล่นหายไปแล้วอะสิ
สวัสดีครับ
ขอพริกไทยหน่อยครับ
ได้โปรดกลับไปก่อนเถอะนะ
อ๋อ
ฮะ ก็คือว่าเราอยากได้พริกไทยนะครับ
คนเร็วๆอย่างฉันไม่มีหน้าจะไปพบผู้คนในสังคมแล้วกะว่าจะปิดร้านแล้วหนีไปอยู่แถวชายแดนนะ <laughs> ไม่อยู่แล้ว
อ๋อ
จะจะรอดหรือ
นี่ ฉันว่าไปเอาจากบ้านเราน่าจะเร็วกว่าละมั้ง
ขอโทษนะครับ
ขอโทษครับ
ไม่หรอกค่ะฉันต่างหากที่ต้องขอโทษนะคะ
ทุกคนเอาแต่ขอโทษกันทั่วเมืองเลย
ขอโทษนะหนูนะ
เออทาดาชิคุงนี่นะ เออ เอ
เฮ้ย
อโอ้โห
โอ้ย
ทาดาชิคุงเดี๋ยวทาดาชิคุ
อย่ามายุ่งกับฉันเลยคนนิสัยแย่ๆอย่างฉันน่ะมันต้องสำนึกผิดแบบนี้นะถึงจะดีที่สุดนะ
นายเนี่ยนะคนไม่ดีนักเรียนดีเด่นที่สุภาพแล้วก็จริงจังเนี่ยนะ
ฉันน่ะใช้โพยในการสอบทุกครั้งเลยอะ
เอา
หา
นอกจากนี้นะฉันยังทำอะไรที่ไม่ดียิ่งกว่านั้นอีกอะ
แบบแบบไหนอะ
เป็นเศรษฐีนั่งนับเงินไว้ตะเถนตก
ฮะมีคนบอกว่าฉันเป็นคนทำฉันก็เลยถูกใจแอนชกเอา
น้อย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 
คนที่บอกว่าโนบิตะเป็นคนทำคือฉันเองอะ
ฮะ
หน่อยทำเรื่องเร็วๆน่าดูเลยนะ
เฮ้ยใจแอนนี่นะเอ้ยรอฉันก่อนดิฉันต้องขอโทษนายเหมือนกันนะ
คิดจะสารภาพเรื่องเมื่อกี้เหรอ
อย่าดีกว่านะมีหวังนายถูกอัดเละแน่เลย
นี่ขอโทษด้วยนะคนที่วาดรูปเล่นแบบนั้นก็คือฉันเองอะล่ะนอกจากนั้นนะคนที่เอากระดาษไปแปะหลังนายว่ากอริลล่างี่เง่าเมื่อวานนี้ก็คือฉันเหมือนกันนะช่วยชกฉันหน่อยนะจนกว่านายจะพอใจเลยเอาเลยเอาเลย
โอ้ย ตายแน่ตายแน่
โอ้ยเดี๋ยวก็โดนหรอก
โอ้ยอะไรกันเรื่องจิ๊บจ้อยแค่นี้เองกันเหรอถ้าเทียบกับสิ่งที่ฉันทำลงไปแล้วก็โอ้มันคนละเรื่องกันเลยพอนึกถึงแล้วมันปวดใจจะต้องไปตะเวนขอโทษทุกคนให้หมดเมืองนี้ซะก่อนนะเดี๋ยวจะกลับมาหาแก
เออเออ เฮ้ยใจแอนเดี๋ยวก่อน
โอ้ยยุ่งชะมัดเลยยุ่งชะมัดเลย
ฮะฮะเอาซูเนโอะเฮ้ยซูเนโอะฉันต้องขอโทษนายเหมือนกันนะเรื่องหลุมพรางเมื่อก่อนหน้านี้
ฮะ ฮะ อะไรกันเล่าฉันไม่ว่าพอจะมายุ่งเรื่องไร้สาระของนายหรอกนะนายนี่มายุ่งจริงๆเลยอ่ะ ฉันเองก็ต้องไปขอโทษคนอื่นอีกตั้งหนึ่งร้อยแปดสิบสามคนเชียวนะ ยุ่งชะมัดเลยวิ่งทั้งวัน
อ๋อ ไปแล้วเออไม่มีใครยอมให้ฉันขอขมาลาโทษเลย
โอ้ยยุ่งแล้วที่ต้องรีบไปเอาพริกไทยมาซะแล้วล่ะไม่อย่างนั้นมีหวังทุกคนไม่เลิกกันสักที
ชิสุกะนี่นะ ชิสุกะ เออขอโทษทีนะคือว่าทาดาชิคุงเขา
ขอโทษจ้าโนบิตะ
ฮะ
ก่อนหน้านี้ฉันเคยอบคุกกี้แล้วก็แบ่งให้โนบิตะกินด้วยใช่ไหมล่ะแต่ว่าที่จริงแล้วไอ้นั่นน่ะแม่ฉันเป็นคนทำเอง
เออ
อ้าวชิซุกะก็ด้วยเหรอ
และนอกจากนั้นนะที่เอาไปให้โนบิตะกินก็มีแต่อันที่แตกๆหักๆส่วนอันที่รูปร่างสวยๆฉันให้เด็กกิสงิไปแล้ว
เออ พอได้แล้วยิ่งได้ยินก็ยิ่งลำบากใจนะเนี่ย
ฮะอาชิสกะเองเหรอเออก่อนหน้านี้นะฉันเป็นคนเปิดกระโปรงเธอเองอะฉันมันเลวฉันมันไม่ดีอะขอโทษด้วยนะ
ฉันตั้งหากและฉันต้องขอโทษเธอด้วยขอโทษด้วยนะ
เฮ้ยฉันว่านะปล่อยเอาไว้แบบนี้
ขอโทษขอโทษ
ขอโทษนะ
ก่อนเถอะนะรีบไปเอาพริกไทยดีกว่าเร็วๆเข้าเหอะ
โทษด้วยนะ
เอาไปเร็วๆเร็วๆเร็วๆอะไร
ขอโทษนะคะฉันก็ขอโทษนะคะ
โทษครับนี่พวก
อะไรเฮ้ยเนี่ยแต่มันบทอะไร
เออ
เธอ
อีกแล้วเนี่ย
พวกเรากำลังรีบกันอยู่นะครับ
คือ
อ๋อ
ฉันกำลังจะแอบเข้าไปขโมยของในบ้านหลังนี้อยู่พอดีช่วยพาฉันไปส่งที่สถานีตำรวจได้ปะ
ไอ
ฮะ
เอาขโมย
ช่วยหน่อยไม่ได้หรือไง
อ่าได้สิครับ
คือคือเปล่าครับเปล่าครับ
โอ้ย
อะ
เออ
เออคือ
รีบๆจับตัวผมที่เถอะนะครับ
เฮ้ยเจ้าบ้านฉันมาก่อนนะ
ฉันทำผิดตั้งสามคดีเชียวนะต้องจับฉันก่อนสิ
อะไรกันฉันทำมาเก้าคดีนะยังรอยนวลอยู่เลย
ฉันทำสี่สิบห้าคดีต้องจับฉันก่อน
ที่ผ่านมาจะไม่เคยจับโจรผู้ร้ายได้สำเร็จสักครั้งหนึ่งแปลว่าผมมาทำงานหย่อนยานต่อประชาชนผมไม่มีหน้าจะเป็นตำรวจแล้วครับผมสมควรที่จะต้องถูกจับตั้งหากเล่า
ไม่
พูดอะไรกันเล่า
พูดอะไรอย่างนั้นล่ะนะ
ผมขโมยของเขานะ
โธ่ โธ่
เออเออ
ผมขึ้นบ้านเขานะคุณนะคุณไม่จับผมเหรอ
ประชาชนทุกท่านครับผมขอสารภาพว่าตัวเองรับสินบนต้องขออภัยด้วยจริงๆครับ
ส่วนคุณเนี่ยสินบนก็คือผมเองครับ <laughs> บริษัทผมให้สินบนท่านเองจำได้ไหม
ไม่หรอกครับคนที่ผิดคือผมต่างหาก
ชักจะไปกันใหญ่แล้ว
โอ้ยผมให้สินบนท่าน
ไปเถอะเร็วเข้าเร็ว
พรรคท่านถึงจะเจริญ
ขอโทษด้วยนะแม่นะทุกคืนน่ะพ่อชอบบอกว่าเลิกงานดึกแต่ที่จริงแล้วถูกชวนไปเล่นไพ่อะ
แม่ก็เหมือนกันที่เอาเงินไปซื้อของแบบนี้มาแล้วปิดบังพ่อ
โอ้โอ้ขอโทษนะ
ขอโทษด้วยนะ
เออเจอ
ขอโทษขอโทษ
พ่อ
แล้ว
จริงๆ
ขอโทษนะคะ
อยู่ไหนพริกไทยพริกไทย
พริกไทยล่ะพริกไทยล่ะอยู่ไหน
เฮ้ยพ่อต่างหากที่ต้องขอโทษนะ
อ่ะเจอแล้วนี่ไง
เออ
นะ
ไม่หรอกค่ะแม่ผิดเองนะคะขอโทษนะคะ
นะขอโทษจริงๆ
เอาใส่พริกไทยเลย
ใช่
เออช่วยเออเออเออ
ฮะ
เออ
เก็บละเออ
อืม
เออเอามา
เอาว่าไงนะ
อะไรล่ะคะ
อืม
อืม
เหมือนเดิมแล้ว
กล้าดีมากนะคะที่โกหกแม่
แม่ก็เหมือนกันนั่นแหละที่ซื้อของแพงแบบนี้ฮะ
เออจะจะกังวลซะแล้วที่จะช่วยทุกคนกลับไปปกติ
เพิ่งจะรู้ความจริง
ฝีมือผมเอง